สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะมาติดตามความเคลื่อนไหวด้านเศรษฐกิจกับดิฉันจินตนาทิพยรัตน์กุลค่ะเรื่องของการปรับโครงสร้างราคาพลังงานให้เป็นไปตามข้อเท็จจริงยังคงเป็นประเด็นที่ต้องจับตากันต่อนะคะเพราะว่าที่ผ่านมาราคาพลังงานในประเทศไทยถูกบิดเบือนจากหลายประเภทนะคะจนทำให้ภาครัฐและปตท.เองต้องแบกรับภาระมายาวนานค่ะและใกล้จะเข้าสู่ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนในปีหน้านี้แล้วประเทศไทยยิ่งต้องเร่งแก้ไขปัญหาในเรื่องนี้เป็นการด่วนค่ะซึ่งขณะนี้นะคะคณะรักษาความสงบแห่งชาติหรือว่าคสช.อยู่ระหว่างเดินหน้าการปรับโครงสร้างราคาพลังงานค่ะโดยสัปดาห์ที่ผ่านมาได้ปรับภาษีสรรพสามิตราคาน้ำมันชนิดต่างๆและปรับเงินนำเข้าส่งเข้ากองทุนน้ำมันเชื้อเพลิงแล้วนะคะและมีแนวโน้มค่ะว่าหลังจากนี้ไปราคาพลังงานบางตัวอาจจะต้องปรับราคาขึ้นตามความเป็นจริงโดยเฉพาะราคาก๊าซหุงต้มหรือว่า แอล พี จี ในภาคขนส่งที่ปัจจุบันราคาอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ดบาทสามสิบแปด สตางค์ต่อกิโลกรัมค่ะในขณะที่ราคา แอล พี จี ภาคครัวเรือนอยู่ที่ ยี่สิบสองบาทหกสิบสาม สตางค์ต่อกิโลกรัมซึ่งราคาต่างกันอยู่ถึง หนึ่งบาทยี่สิบห้า สตางค์ทั้งนี้คาดว่ากระทรวงพลังงานจะเสนอการปรับโครงสร้างราคาดังกล่าวภายหลังจากที่คณะรัฐมนตรีชุดใหม่เรียบร้อยแล้วนะคะส่วนจะปรับขึ้นในลักษณะใดเพื่อไม่ให้ส่งผลกระทบต่อประชาชนก็ต้องติดตามกันต่อไปค่ะ ส่วนการแก้ไขปัญหาด้านแรงงานนะคะกระทรวงแรงงานก็ได้เดินหน้านโยบายการคุ้มครองแรงงานในอุตสาหกรรมประมงทะเลค่ะเร่งทำความเข้าใจเจ้าหน้าที่ให้เข้าใจนโยบายการตรวจสอบแรงงานรวมถึงผลกระทบจากปัญหาการค้ามนุษย์ด้วยค่ะกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจัดประชุมเชิงปฏิบัติการการคุ้มครองแรงงานในเรือประมงทะเลเพื่อสร้างความเข้าใจแก่เจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติงานใน ยี่สิบสอง จังหวัดชายฝั่งทะเลโดยนายสุวิทย์สุมาลารองอธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานกล่าวค่ะว่าอุตสาหกรรมประมงทะเลเป็นอุตสาหกรรมที่สร้างรายได้ให้ประเทศเป็นจำนวนมากแต่ก็เป็นอุตสาหกรรมที่ถูกกล่าวหาว่ามีการบังคับแรงงานจนนำไปสู่การค้ามนุษย์และการที่สหรัฐปรับลดอันดับการแก้ปัญหาการค้ามนุษย์ของไทยลงมาอยู่ในบัญชีต่ำสุดส่งผลกระทบต่อภาพลักษณ์ของเศรษฐกิจไทยดังนั้นการคุ้มครองแรงงานในอุตสาหกรรมประมงทะเลจึงเป็นนโยบายสำคัญที่จะต้องดำเนินการอย่างเร่งด่วนโดยเน้นทำงานร่วมกับทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องรวมถึงการบังคับใช้กฎหมายให้แรงงานต่างด้าวได้รับสิทธิประโยชน์ขั้นพื้นฐานและกำกับดูแลให้นายจ้างปฏิบัติตามกฎหมายคุ้มครองแรงงานเพื่อป้องกันความสุ่มเสี่ยงที่จะเกิดการค้ามนุษย์และการใช้แรงงานเด็กค่ะ บสย.ร่วมกับหอการค้าไทยจัดโครงการอบรมนักธุรกิจรุ่นใหม่หัวใจพอเพียงเพื่อบ่มเพาะให้ผู้ประกอบการคนรุ่นใหม่ดำเนินธุรกิจควบคู่ไปกับการดูแลสังคมและร่วมแก้ไขปัญหาของประเทศค่ะ นายอิสระว่องกุศลกิจประธานกรรมการหอการค้าไทยเปิดโครงการอบรมหลักสูตรนักธุรกิจรุ่นใหม่หัวใจพอเพียงรุ่นที่หนึ่งซึ่งเป็นตัวแทนนักธุรกิจที่ได้รับการคัดเลือกจากหอการค้าทั่วประเทศโดยส่วนใหญ่เป็นกลุ่ม เอส เอ็ม อี รวม แปดสิบ คนเข้ารับการอบรมเพื่อบ่มเพาะวิธีการดำเนินธุรกิจควบคู่ไปกับการดูแลสังคมรวมถึงการแก้ไขปัญหาของประเทศทั้งความเหลื่อมล้ำในสังคมปัญหาเศรษฐกิจโดยจะมีการลงพื้นที่เพื่อเรียนรู้จากผู้ประกอบการในจังหวัดพระนครศรีอยุธยาและอ่างทองค่ะด้านนายวัลลภเตชะไพบูลย์กรรมการและผู้จัดการทั่วไปบรรษัทประกันสินเชื่ออุตสาหกรรมขนาดย่อมหรือว่าบสย.เปิดเผยถึงการสนับสนุนภาคธุรกิจ เอส เอ็ม อี ในปีนี้ค่ะว่าคาดว่าจะเข้าไปค้ำประกันสินเชื่อให้กลุ่ม เอส เอ็ม อี กว่า เจ็ดหมื่น ล้านบาทเพิ่มขึ้นจากปีที่ผ่านมาร้อยละสิบเนื่องจากสัญญาณเศรษฐกิจเริ่มฟื้นตัวหลังคสช.เข้ามาบริหารประเทศค่ะ กรมศุลกากรเปิดประมูลขายรถยนต์ของกลาง สองร้อยสามสิบหก คัน โดยรถที่เปิดประมูลเป็นคันแรกนะคะคือเบลลี่ค่ะมีผู้ประมูลไปในราคา หกล้านห้าแสน บาทค่ะ นายสมชัยสัจพงศ์อธิบดีกรมศุลกากรเป็นประธานเปิดการประมูลขายทอดตลาดรถยนต์ของกลางรอบที่สองของปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด จำนวน สองร้อยสามสิบหก คัน ซึ่งมีทั้งรถยี่ห้อเบลลี่ บี เอ็ม ดับเบิลยู นะคะ Lamborghini Ferrari Jaguar Maserati Porsche Toyota โดยรถที่เปิดประมูลเป็นลำดับแรกคือเบลลี่ค่ะ รุ่น Continental จี ที หกพัน ซี ซี เปิดประมูลด้วยราคา สองล้านสองแสนหกหมื่น บาท มีผู้ประมูลไปในราคา หกล้านห้าแสน บาท สำหรับรถยนต์ที่เปิดประมูลด้วยราคาสูงสุด คือ Lamborghini รุ่น Aventador หกพันห้าร้อย ซี ซี ราคา สิบเก้าล้านสี่แสน บาท ส่วนราคาเปิดประมูลต่ำสุดได้แก่ Toyota Hilux ที่ สองหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ สำหรับผู้ที่สนใจเข้าร่วมประมูลนะคะ ได้ที่กรมศุลกากรคลองเตยค่ะ จนถึงเวลา สิบหกนาฬิกาของวันนี้ โดยคาดว่าการประมูลครั้งนี้จะสามารถนำรายได้เข้ารัฐไม่ต่ำกว่า สามร้อย ล้านบาทค่ะ ส่วนบรรยากาศการลงทุนในตลาดหุ้นไทยภาคเช้าวันนี้นะคะ ปรับตัวเพิ่มขึ้นในทิศทางเดียวกับตลาดหุ้นภูมิภาคค่ะ ฝั่งตลาดหุ้นสหรัฐปิดตลาดเมื่อปลายสัปดาห์ที่ผ่านมาในแดนบวกแม้ว่าสถานการณ์ความตึงเครียดในยูเครนจะเพิ่มขึ้นและอังกฤษจะประกาศเตือนภัยก่อการร้ายก็ตามค่ะ โดยหุ้นสหรัฐปิดตลาดไปเมื่อคืนวันศุกร์ที่ผ่านมานะคะ บวกขึ้นทุกกระดานจากข้อมูลที่บ่งชี้ถึงความแข็งแกร่งของเศรษฐกิจ ส่งผลให้ดัชนีดาวโจนส์เพิ่มขึ้นไป สิบแปดจุดเจ็ดห้า จุด ปิดที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าสิบแปดจุดสามสอง จุด NASDAQ เพิ่มขึ้น ยี่สิบสองจุดห้าแปด จุด ปิดที่ สี่พันห้า ร้อยแปดสิบจุดสองเจ็ด จุดค่ะ ขณะที่ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ทุบสถิติสูงสุดอีกครั้ง ฝั่งตลาดหุ้นเอเชีย ดัชนีนิกเกอีตลาดหุ้นโตเกียวปิดภาคเช้าในวันนี้นะคะ ปรับตัวขึ้นไป สี่สิบสามจุดหกห้า จุด แตะที่ หนึ่งหมื่นห้าพันสี่ร้อยหกสิบแปดจุดสองสี่ จุด เช่นเดียวกับฮั่งเส็งที่ปรับตัวขึ้นไปได้ สี่สิบสองจุดห้าศูนย์ จุดค่ะ ปิดตลาดที่ สองหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยแปดสิบสี่จุดห้าหก จุด ส่วนตลาดหุ้นไทยเริ่มต้นเดือนกันยายนนะคะ ดัชนีเคลื่อนไหวในแดนบวกอย่างสดใส หลังได้รับปัจจัยหนุนภายในประเทศโดยเฉพาะการแต่งตั้งคณะรัฐมนตรีชุดใหม่นะคะ ส่งผลให้ปิดตลาดในช่วงครึ่งวันเช้า เซ็ตบวกขึ้นไปได้ เจ็ดจุดสี่เจ็ด จุด ปิดที่ หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบเก้าจุดหนึ่งศูนย์ จุด ด้วยมูลค่าการซื้อขาย สองหมื่นสามพันสองร้อยหกสิบหก ล้านบาทค่ะไปดูราคาน้ำมันดิบที่ตลาด ไนเม็กซ์ ของสหรัฐนะคะ ปิดตลาดเมื่อคืนวันศุกร์ที่ผ่านมาปรับเพิ่มขึ้นไป หนึ่งเหรียญสี่สิบเอ็ด เซนต์มาอยู่ที่ เก้าสิบห้า เหรียญเก้าสิบหก เซนต์ต่อบาร์เรล ขณะที่เบรนท์ปรับเพิ่มขึ้นไป เจ็ดสิบสาม เซนต์ค่ะ มาอยู่ที่ หนึ่งร้อยสาม เหรียญสิบเก้า เซนต์ต่อบาร์เรลค่ะ ส่วนราคาทองคำในประเทศนะคะ เช้านี้ราคายังไม่เปลี่ยนแปลงจากที่ปิดตลาดไปเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา โดยทองคำแท่งรับซื้อคืนอยู่ที่บาทละ หนึ่งหมื่นเก้าพันสี่ร้อย บาท ขายออก หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาทค่ะ ส่วนรูปพรรณขายออกที่บาทละ หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทถ้วนค่ะ